ใช่ก็ใครจะแก้ปัญหาเรามาให้เป็นผู้ระบบข้าวผู้ระบบ อ่า
ก็ได้ชี้แจงนะครับว่าเหตุผลทั้งหมดมันเป็นแบบนี้เราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะวันนี้ นี่เล่นเกินขึ้นไปก่อนว่ามีมีคนไปปักป้ายนะครับว่าอย่าบุกรุกที่ ติดป้ายไว้ว่า พื้นที่ ที่ดินแปลงนี้สามสิบสี่ไร่ได้ไปเล่นฟุตบอลนะครับได้ไปเล่นฟุตบอลผมมันอยู่ที่บ้านนี่คือคือที่เรื่องได้เกิดขึ้นมาคือเด็กเอ่อ ทุกโลกกัน นะครับตั้งที่หลาย แต่ทั้งที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นลงลงไปเลยนะครับแต่ถ้าแกแนะนำให้วิธีการคือนึงเรามาทำประหยัดพุ่มแกว่าให้เอานำเรื่องนี้ไปให้แกได้ทำกันให้ท่านปลัดก็ชี้แจงก่อนว่าก็มีอะไร แนวทางแก้ไขมันสูงนะครับผมรู้ว่าทุกคนเดือดร้อนนะครับในในเรื่องนี้เรื่องที่ศาสนาเรื่องความเรื่อง
เก่งที่นึงครับเพื่อให้ความเข้าใจกับชาวบ้านครับแล้วผู้กำลังเหนือแบบเขา ไม่รู้ที่นี่เลยครับยึดชะงักถึงวันนั้นก็จับความไม่ได้กินนะวันนี้มาเท
ครับก็ แต่เนี่ยไปรัฐบาลรัฐบาลด่านจริงก็มันเอาไปโทษกันว่า
มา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  ยังแก่กัน ผู้ใหญ่จีเดนำมิ้นดีนั่นแต่ไป ไปไปซะกันมา
อย่าไปเล่นด้านห่างกัน
ไปสนาม
แล่นี้
มันจะเล่เลยใต้หัวเล่
เอออันนี้
นี่เราสร้างคนแล้ว นี่จะที่มันก็ดีเลยจะได้รับหลายมันรอดเลย
กูเจียงโหลดงั้นนะงั้นไหนมาไม่โหลด ถ้าไม่โหลดยื้ออยู่เลย
ล้อกันลงสู่ทูบพูดเราพูดเราลิ้น
เออนะ
เออ ฮะเดี๋ยวมึงยืนตรงนี้มึงไอ้บังกันมาแหละมึงบอกอย่าลงไปอย่าลงไป
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตัวเดียวลงไป
มึงไปตัดด้วย
เออ
แล้วผมเองก็ได้รับทราบจากชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะเด็กเยาวชนนะครับจะไปเล่นกีฬาในท้องสนามกีฬาแต่ปรากฏว่าทางเด็กแจ้งมาว่ามีคนไม่ให้เล่นเขาบอกว่าพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วเขาเขียนป้ายติดไว้ที่ที่ทางเข้าสนามกีฬาเด็กเลยไม่ได้เล่นมาหาผมที่บ้านแล้วผมบอกว่าไปเล่นไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลเป็นที่ สนามกีฬาแต่เขาไม่กล้าเล่น ทำให้สร้างความหวาดเราหวาดกลัวให้กับเด็กเยาวชนนะครับ ทั้งๆที่พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเอกสารสิทธิ์นสลชัดเจนนะครับ แต่ปรากฏว่ามีคนไปแอบอ้างว่าเป็นของส่วนตัวส่วนบุคคล มันไม่ได้ครับตรงนี้เลยทำให้มีกระแสชาวบ้านต่อต้านขึ้นมานะครับ โทรหาผมว่าผู้ใหญ่อย่างนี้ต้องมีการประชุม แล้วอยู่มาก็ได้มีผมเลยได้ ทำเรียกชาวบ้านมาทำประชาคมถามความคิดเห็นของใครจะไม่ได้นะครับ นี่คือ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 ที่ เหตุที่ได้เกิดประชาคมในวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง อยู่ในพื้นที่หมู่ห้า แล้วก็ที่สาธารณะแห่งนี้ที่ผมทราบรู้ตรงนี้ผมอายุ หกสิบห้าปีนะครับ ที่ผมรู้รู้มานะว่ามันมีเนื้อที่